วิธีจูนระบบจิตต่อไปนี้ เป็นวิธีจูน ระบบของการ ทำสมาธิ แบบง่ายๆ เป็นสมาธิที่อยู่กับความนิ่งสงบ เป็นสมาธิที่อยู่กับความรู้สึกของความมีสติ เป็นสมาธิที่เราคุ้นเคยคือเราทำอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เรา สงบสยบเคลื่อนไหวที่จะทำให้เราสบาย สบายใจที่เราจะทำให้เราผ่อนพักตระหนักรู้ ที่จะทำให้เรารู้สึกมีสติปัญญา ที่จะทำให้เรารู้สึกเบิกบาน ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วจะทำให้เราคลาย ความเคร่ง ความเข้มงวดตัวเองซึ่งทุกคนมีอยู่บางทีตั้งใจมากไป ทำนู่นทำนี่ด้วยความ ด้วยความอะไร ด้วยความมุ่งมั่นมากเกินไปมันเลยเป็นการกดดันคาดหวังมากเกินไปกับความสำเร็จแต่เราลืมไปว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อเหตุปัจจัยมันถึงอ่ะ นึกภาพของน้ำอ่ะ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิเก้าสิบองศามันก็เดือดเบาๆอ่ะ แต่พออุณหภูมิของน้ำที่มันเพิ่มขึ้นทีละองศาเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสามองศาเก้าสิบสี่องศาน้ำต้มอ่ะที่มันเดือดๆพอร้อยองศาปุ๊บมันเดือดปุ๊บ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 เลยนะ นะหรือถ้าอากาศมันร้อนมาก ความร้อนข้างนอกมันสัมผัสมาบางทีเก้าสิบกว่าองศามันก็ปุดๆละแต่ถ้าเราไปต้มน้ำบนเทือกเขาหิมาลัยบนก้อนน้ำแข็ง ที่มีหิมะอยู่อะไรอยู่ ไป ต้มน้ำกลางหิมะเลยลบสิบองศาลบยี่สิบลบสามสิบเนี่ยบางทีร้อยห้าสิบน้ำยังไม่เดือดเลย นั่นเหมือนจิตของเรานั่นแหละ เราฝึกบ่อยๆเราอยู่กับลมหายใจบ่อยๆพอเราฟุ้งซ่านพอเราคิด ลบพอเราคิดอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกใจเราไม่ไม่ไม่สบายใจทำให้เรารู้สึกเบื่อทำให้เรา หงุดหงิดรำคาญใจ วิธีง่ายที่สุด ที่เราจะต้องกลับมาก็คือกลับมาตื่นเร็วๆกลับมารู้สึกตัวเร็วๆกลับมาอยู่อยู่กับลมหายใจหยุดคิด หรือปล่อยวางความคิดไว้ก่อนก็ได้ถ้าหวงว่าความคิดจะหายไป นะขณะที่ปล่อยวางความคิดมาดูที่ลมหายใจความคิดที่เรากำลังตึกตรองใคร่ครวญกำลัง รู้สึกกับมันกำลังเข้มงวดกับมันอยู่มันจะค่อยๆละลายมันก็จะค่อยๆสลายไปมันจะค่อยๆ อะไร จะค่อยๆลดขนาดหรือลดน้ำหนักของมันไปแล้วมันจะค่อยๆผ่อนคลายนั่นแหละคือวิธีการ ที่เรากำลังจูนรหัสลับของจิตใต้สำนึก ง่ายที่สุดที่เราจะรู้สึกกับตัวเองอย่างแท้จริงหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง รู้สึก กับความรู้สึกที่ทรงพลังรู้สึกกับความรู้สึกที่สงบ รู้สึกกับจิตวิญญาณ ที่มัน มันตื่นรู้มันมีความ ละเอียดคือต้องอยู่ด้วยความรู้สึกของความ ความเข้าใจอะความตั้งใจความจริงอะคือเราจะจะอะไรจะใช้ชีวิตแบบเอาใจของเราให้มันสนุกสนานให้มันเป็นอย่างที่เรา ต้องการตลอดเวลาไม่ได้แต่เราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าชีวิตเนี่ยมันก็มีทุกรูปแบบอ่ะตื่นขึ้นมาทานข้าวทำนู่นทำนี่ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรทำรู้สึกเบื่ออ่ะบางทีเราลืมไปว่าจริงๆแล้วมีอะไรมากมายที่เรายังไม่ได้ทำต่างหากไม่ใช่วันนี้ไม่มีอะไรทำแต่ไอสิ่งที่เราไม่ได้เคยทำอ่ะเราไม่ได้ทำเพราะเราไม่อยากทำหรือเราลืมทำหรือเรา หรือเราอะไรหรือเรายังไม่ยังนึกถึงมันไม่ได้หรือเราลืมมันไปโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้กลับมา รู้สึกกับพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกถึงความรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับผมในขณะนี้